สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้เช้าๆอย่างนี้นะครับสวนบอนสีคุณธรรมขอนำมาพบกับความงามของบอนสีใบไทยที่มีชื่อว่าทรัพย์พูลผลครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้ สุดยอด ปราบเซียนครับต้นนี้ครับใครที่เลี้ยงทรัพย์พูลผลต้องเข้าใจดีว่าทรัพย์พูลผลนี่โอ้โหเล่นยากครับเล่นยากแต่ ความงามนี่ก็คุ้มค่าที่จะรอคอยนะครับต้นนี้อาจจะเป็นต้นที่ไม่ใหญ่ครับที่เอามาให้ชมเพราะว่า ล้อใหญ่กว่านี้ก็สภาพอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> นี่ก็ให้ดูสีมันอาจจะโอเคผมชอบแบบนี้นะครับ แต่ทรัพย์พูลผลของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางทีก็ออกดำเยอะนะครับนี่ครับเป็นบอนใบไทยนะครับมีความเหลือบของสีที่เป็นสีแดงแดงทับทิมครับแดงเข้มปนเขียวปนน้ำตาลดำหรือมีสีขาวเหลือบมาเป็นพาสเทลด้วยนะครับนี่ครับเพื่อนๆเม็ดจะพุดขึ้นมาเป็นเม็ดสีขาวๆนะครับ นะบางทีมันไปปนสีแดงก็จะเป็นสีชมพู นี่แหละคือเอกลักษณ์ความงามของทรัพย์พูลผลครับซึ่ง บอกว่าทำยากเหมือนกันนะครับจัดว่ายากนะครับทรัพย์พูลผล ตัวนี้ก็ <laughs> เริ่มใบเริ่มจะไปนิดๆแล้วครับผมก็เลยเอามาให้ชมก่อนนะครับเป็นต้นเล็กๆแต่ถ้าวันไหนที่มันมีทรัพย์พูลผลที่เอาไว้ต้นโตแล้วแบบมันสวยก็จะเอามาให้ชมเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเข้าหน้าฝนมาสักพักนึงนะครับบอนมันมันติดร้อนมาพักนึงครับ ผมก็เลยเอามาให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อว่าเออจะได้เห็นสไตล์มันแบบนี้นะครับแต่ส่วนมากก็ สีประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่ก้านก็ออกเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะครับดูครับเนี่ยมันเหลือบเป็นสีน้ำน้ำตาลดำมันมันมันสวยนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับทรัพย์พูลผลของใครเป็นยังไงลองเอามาอวดกันนะครับเพื่อนๆครับอ่าเราพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสวนบอนสีคุณธรรมวันนี้ต้องลาไปก่อนกับความงามของ ทรัพย์พูลผลครับและพบกันใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ